เล็มเล็มแฟนตั้มไดมอนด์เฮด
ไม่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  no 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 ไม่ใช่
แบบว่าทรงโจรโดนใจเธออะขายมันเขามีขายสูตรจูนใช่ไหมพ่อคุณนะว่าผม
ใช่ละอันนี้น่าจะทรงคิดไปเองละนายเป็นใครเนี่ย
ผมเป็นดาราสังกัดจุกกู้ไงผมบอกแล้วไงแท็กสามคันกับเงินสามสิบล้านก็นั่นแหละ
จริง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 
ตลกอ่ะคิดว่าตัวเองเป็นแจ็คกี้เหรอไงฮะ
เฮ้ย
อ๋อซ้อมซ้อม
คือข้างหน้าคุณชมพูอยู่ตรงนั้นน่ะตอนแรกรู้ว่า
ใช่
จะพาจะให้กระถินเอาไปทักอะกระถินกระถินแบบวิ่งออกมาเลยอะ
อ๋อ อ๋อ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  นี่ไงเออเออลืมไปว่า
ทักได้นี่
รู้หรือเปล่า
ยืมรถใช่ไหม
ไหนอะอยู่ไหน
ว่าคุณว่าคุณชมพูเขาก็ติดเหล็กพี่เล็มด้วยสามพันแท่ง
ใช่ครับใช่
แล้วกระถินอะ
อ๋อแล้วก็ยืมรถใช่ไหม
ใช่กระถินแบบ รู้สึกไม่ดีอะ
อ๋อเข้าใจเข้าใจลำบากใจก็ไม่ต้องไปทักหรอก
ไม่อยากพูด เขาลำบากใจเขาเขาทักทายได้แต่เขาแบบ เขาไม่อยากเขาไม่อยาก เขาอยากได้รถคืนก่อน
ไม่คือไม่กล้าทวงอ่ะเออ ไม่กล้าทวง
มัน อืมเขาอยากได้รถคืน
แล้วมันก็นานมาแล้วด้วยอะเนาะถ้าไปทวงตอนนี้มันก็แปลกๆแล้วแล้วก็คงไม่อยากทวง
เขาอยากเงียบ
ไม่แต่ว่าพี่กฐินเขาทวงหลายรอบแล้ว แต่หมายถึงแบบฝากจากคนอื่นอะไรเงี้ยเขาก็ไม่เข้าไปเอาให้อะ
น้าอยู่หรือเปล่าอ่ะไม่ได้ไปสวัสดีกันเลยอ่ะ
เมื่อวานไปสวัสดีเราไม่ใช่หรือไง
ใช่เธอเข้ามาไม่หวัดดีผู้ใหญ่หรอ อยากไปหวัดดี
แกเขาไม่ค่อยจะว่าง
แต่ก็เกรงใจอยู่เพราะว่าน้าทรงงานหนักมาก
ส่งงานหนักมาก
รู้รู้เออพี่เล็มกับพี่อาร์มจะอยู่นี่ก่อนไหมเดี๋ยวกฐินเอาไวเบไปขายก่อนเปล่า
ว่าว่า
เมืองจะรีแล้วนะขายทันเหรอ
เออใช่จะรีแล้วหกโมงจะรีแล้ว รีแล้วเข้ามาอีกไหม
เออ
มีมีมีแต้มไหม
เขามี
เขามีแต่มีน้อยหน่อย ยังโดนจับไปเป็นไอ้นี่อยู่ปะกฐิน ยังโดนน้าจับไปเป็นไอ้นี่อยู่ปะ
อืมไม่หรอกนะไม่กลัวหรอกนะแกล้งเฉยๆไม่มีอะไร
<laughs> ยังไม่เจออาเฉินนะ เออแต่เราไม่เจออาเฉินเลย
จริงด้วยพูดถึงอาเฉินไม่เจอเลยอ่ะ
ใช่ค่ะ เรามาไม่เจอเลยเนาะ
อาเฉินเขาไม่ค่อยอยู่เปล่า
ฟ้าใจยังมาเที่ยวนี่อยู่หรือเปล่าอ่ะพี่เลม ไม่เห็นน้องพี่เลมเลยเดี๋ยวนี้
โอ้โหกรุณาลดงานดำทุกชนิด
มีโทรหาเลมวันนั้นน่ะ ที่นู่นน่ะแต่เลมโทรกลับแล้วไม่รับอ่ะแล้วก็ไม่ได้ติดต่อเลย เอาจริงเกรงใจนะเนี่ย
เกรงใจใครคะ เกรงใจใครอ่ะพี่เลม
เกรงใจพี่บิลลี่
ทำไมนะคุยกันว่าอะไรนะ พี่เลมจะเอาอะไรนะ
หมายถึงว่าเวลาที่แบบเรามาอยู่ตรงกาลาดเขาอะคือรอบที่แล้วพี่กฐินไม่ได้มาใช่ไหมมีเลมกับอาร์มอะแล้วก็ฟาใจอะไปยืนตรง เอ็น ที อาร์ ใช่ปะ ก็คือเลมอะจริงๆเลมมารู้จักคนใน
อือฮึ
เอ็น ที อาร์ หลายคนพวกอาตู้แล้วก็พวกวินอะไรอย่างเงี้ย ในนั้นมันมีผู้หญิงอะที่เขาอยู่ใน เอ็น ที อาร์ นั่นแหละ เหมือนกับเขาอะ เอ่อทะเหมือนเถียงกันอะกับกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งตอนแรกเลมก็คิดว่าว่าพวกเลมหรือเปล่า เหมือนเขาอะไม่พอใจที่ครอบครัวนั้นอะมาใช้กระดาษนั้น
วิเขาห่วงกาลาดกันด้วยเหรอ
อ่าขนาดนั้นใช่ใช่ใช่ขนาดนั้นเลยอะแล้วเขาก็แบบ เหมือนเขาก็ว่าคนในแก๊งที่แบบพา เหมือนคนในแก๊งเราคบกับผู้หญิงคนหนึ่งใช่ไหม แล้วแล้วแบบแล้วเหมือนผู้หญิงคนนั้นเขาก็มาเก็บรถตรงนั้นแล้วก็เหมือนพาญาติมาด้วยอะไรแบบเนี้ยแล้วเหมือนคนในแก๊ง
อือฮึ
เอ็น ที อาร์ ผู้หญิงอ่ะเขาก็ไม่พอใจเขาแบบจะพาญาติมามั่วทำไมอะไรอย่างเงี้ยนี่มันแบบกาลาดที่เขาใช้นะอะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ย
เวรกรรมเพิ่งรู้นะเนี่ยว่าจากกาลาดแต่ละกาลาดมีเจ้าถิ่นด้วยไม่มีมี
ใช่เลมเลมก็เลมเลมก็เลยกังวล เลมก็เลยกังวลเนี่ยว่าแบบเรามาอยู่อย่างเงี้ยเราจะโดนไอ้นี่หรือเปล่า
เชื่อเชื่อไหมว่ากฐินเข้ามากฐินจะไม่แบบอยู่กาลาดเขียวเลยไม่แวะไม่อะไรเลยอะ
กาลาดเขียวเขาจะให้เก็บเฉพาะประชาชนที่ไม่มีแก๊งถ้าแก๊งไหนเก็บอะโดนหมื่นหนึ่งมั้งตอนที่สมัยรู้อยู่อะเขาห่วงกันมันคล้ายๆบ้านอะพี่
เหรอ เอาเหรอ
เออมันก็เหมือนที่เราห่วงบ้านที่คนในแก๊งเราใครพาบ้านมา
เข้าใจเข้าใจ
พาใครมาอ่าใช่แบบนั้นเลย
แต่แต่คำว่ากาลาดสำหรับเรามันเหมือนเป็น feel แบบสาธารณะเนาะพี่กฐินเนาะ
มันเหมือนใช่ มันคือพื้นที่ที่แบบทุกคนแบบ
โอ้ย
can use แบบ use ด้วยกันน่ะ
สมัยก่อนนะแต่ก่อนที่เอ่อเรียวไทม์คลองกระดาษแดงนะแบบว่าเออแก๊งอื่นที่ตีกันอะมาเก็บก็ไม่ได้เหมือนกันโดน
ไอ้นี้ปกติประชาชนไปเก็บที่ไหนอะคะ
โอ้
อ่าถ้าถ้าที่นี่จะเป็นประชาชนที่ไม่มีแก๊งเก็บ ก็ถ้าสมมติมีแก๊งก็โดนหมื่นหนึ่ง
เราไม่รู้ธรรมเนียมที่นี่อะเนาะ
ถ้าหมายถึงแล้วประชาชนเก็บที่ไหนอะปกติอะ
เขาเจออะ
ประชาชนก็เก็บได้ทุกที่เลยค่ะ ถ้าเป็นประชาชนนะเก็บได้ทุกที่ ไม่อะไรแต่ถ้าแก๊งกับแก๊งถ้ามันมีเรื่องมาแล้วไม่ถูกกันก็เอาแก๊งบางแก๊งอาจจะไม่ให้เก็บแต่ว่าถ้าเป็นกระดาษเขียวคือมันเป็นกฎของกระดาษเขียวอยู่แล้วคือดูไว้เขาเป็นอย่างนี้อยู่แล้วอะ
จดเบอร์กันครับจดเบอร์กันจดเบอร์กัน
เบอร์ใครคะสวัสดีค่ะ
เบอร์เบอร์ทุกคนครับเบอร์ทุกคน
สวัสดีครับ
จะขึ้นปากฉลามแค่นั้นแหละวันเนี้ย
ที่นู่น
ขึ้นป่าฉลามเราต้องจดเบอร์คืออะไรคะไม่เข้าใจค่ะ
ขอขอของครับขอของครับแบบว่าแบบช็อตสมทบทุนอะสมทบทุนเด็กยากไร้อะ แต่เมื่อวานตีเมื่อวานตีอันนี้แล้วนะตีค้อนบวกห้าติดเลยรวดเดียวแบบว่าตึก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 ติดหมดเลย
ก็ถึงงง
โอ้
นี่ขอเดี๋ยวขอเบอร์ผู้ชายคนนี้ไม่ได้ครับ
ได้ครับศูนย์สามหกสามเจ็ดหกครับ
ศูนย์สองหก
อ๋อคุณหมายถึงตีที่นู่นเหรอ
ใช่ศูนย์สามนะ
ใช่ลูกนะโรเบิร์ตไงที่เขา
ศูนย์
ยังไม่
อ๋อเห
แนะนำ
สามหก
เจอ
ตัว
รอคะ
เออไม่เจอ
สามเจ็ด
อ่าแนะนำ
ลูกน้าเหรอเนี่ย
แนะนำตัว
เอาไหมครับ
สวัสดี
กับพี่เลม
โอ้ยเดี๋ยวก่อนครับเอาเบอร์ก่อนครับมันจะรีบ
ค่ะคุณคุณชื่ออะไร โอ้ยขอโทษค่ะขอโทษ
ศูนย์ศูนย์สองหกอะไรนะครับศูนย์สองหกเลยนะ
เลขเลขศูนย์สาม
อันนี้อะไรอะให้เบอร์อะไรกันอะ
หก
โอเลี้ยงจีบอาร์มเหรอ
สามเจ็ดหก
โอ้ย
โอ้โห
ฮะ
ศูนย์สามหกอะไรนะครับ
สามเจ็ดหกครับ
โอเคครับ
ง่ายโทรหาเล็มติดก็โทรหาติดแค่นั้นแหละ แต่โทรตอนตีห้ามันไม่ติดหรอกจะ
ใช่
เอ็มเบอร์อะไรนะ
บ้าแล้วไงคนเขานอนกันหมดแล้วห้าหกเจ็ด
เลมเบอร์ห้าหกเจ็ด
ห้าหกเจ็ดชื่ออะไรนะครับเลมเลม
รู้แล้วไอ้เบอร์แปลกๆนี่แน่เลยอ่ะ มันมีเบอร์หนึ่งโทรเข้ามาอยู่อ่ะ
ใช่ แต่เมมว่า เลมเลมแฟนตั้มไดมอนด์เฮด
ไม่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  no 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 ไม่ใช่
นี่เห็นเมื่อวานไปเล่นละครอะไรกันแลนด์ชมพูเนี่ย
มันไม่ใช่ อันนั้นแกล้งมันอันนั้นคือแกล้งมันมีคนแบบให้ไปแกล้งมันไม่ใช่แฟน
อ๋อเหรอ เมื่อวานเจอม่วงม่วงเป็นตำรวจเฉยเลยอะงงเลยอะ
ม่วงม่วง เจ เค เหรอ
ม่วง
ใช่
ฮะหรอ
เราเรารู้จักคนเยอะจังอะเรารู้จัก
นายเป็นใครอ่ะทำไม
เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
เป็น
เออ
นั่นน่ะสิ
ดาราครับเป็นดารา FiveM ครับผู้เล่นผู้เล่น
ฮะ
โอ
อ๋อ
ฮะ
<laughs> แบบจุกกู้อะเป็นอยู่ในสังกัดจุกกู้อะครับดารา
้
ไม่แต่แต่เราแต่เราไม่เคยเราไม่คุ้นหน้าโอเลี้ยงเหมือนกันนะโอเลี้ยงเข้ามาอยู่ด้วยนานยังเนี่ย
FiveM อะ ไม่นานครับเมื่อไม่นานนี้ครับ
อ๋อ
ใช่ครับเมื่อก่อนมันแบบว่าแบบ
แสดงว่าเป็นคนมีฝีมือใช่ปะต่อยต่อยได้
อันนี้นึงครับแบบว่าวินเทอร์เฟล
อาวุธก็ได้
อะไรเงี้ย
อ๋อ
ต่อยตึงอะครับสุดหล่อต่อยตึงอะครับช่วงเนี้ย
เอาแล้วรอยสักขายไปแล้วทำไมยังอยู่บนตัวอีกอะ
ฮะอ๋อไม่อันนี้มันขายแบบดับรอยสักไงเมื่อวานอะ
อ๋อ
วานแบบขายไปได้สองคนเด็กไดมอนด์เฮดชอบแบบว่า แบบว่าทรงโจรโดนใจเธออะ
อ๋อ
อันนี้คือ
ขายมันเขามีขายสูตรจูนใช่ไหม
ใช่ละอันนี้น่าจะทรงคิดไปเองละ
อันนี้ขายสูตรจูนรอยสัก
อืม
น่าจะรายได้ดีนะ
ใช่ครับผมขาวสาวกรี๊ดครับช่วงนี้
ผมงอกเหรอ
ตั้งแต่เข้าเข้าสังกัดจุกกู้ เจ เค ก็แบบว่าฮอตนิดหนึ่งครับ
ขอร้อง
แต่ว่า
ฮอตนิดหนึ่ง
หยุดอย่าเดินขอร้องอย่าเดินทาง
ค่ะว่าไงนะลูก
ตามอย่าอย่าเดินตามผิดคนได้ไหมขอร้องล่ะ
ไม่ค่อยมีคนปกติเนาะ
อุ้ย อ่าได้นะได้ยินนะอันนี้
อยากรู้ไหมว่าจุกเนี่ย
การคิดอยู่
คิดดังนะช็อตแบบว่าในละครนะคิดดังแล้วแบบ
มัน เฉามากเลยนะโอเลี้ยง
เขาเป็นใครก็ไม่รู้นะ
ขุนแผนแขวนจุกกู้อ่ะ
นั่นสิ
ไม่ไม่โอเลี้ยงขอร้องจริงๆจุกเพิ่งสร้างเรื่องมาแบบ
เขา
โอ้
เรื่องใหญ่ด้วย
ใช่เหรอ
ใช่
แต่เมื่อวานแตกตื่นกันนะพี่แบบ แอบเอารถพี่ตีไปกลาดกลางอ่ะ
นี่นายรู้จักพ่อเราด้วยเหรอ
อ่ารู้จักครับ ผมไปถามพ่อคุณนะว่าผม
นายเป็นใครเนี่ย
ผมเป็นดาราสังกัดจุกกู้ไงผมบอกแล้วไง
ฮะ
เป็นดาราสังกัดจุกกู้อะจุกกู้เปิดแบบว่า
เขารู้จักเตี่ยด้วย
เลมเล
โมเดลลิ่ง
อ่ะ
มเลมอามอามว่าเขาไม่ไม่ไม่ธรรมดาแล้วเลม
เออ
อามว่าเขาไม่
เออ
เออ
ธรรมดา
อยากอยาก
เฮ้ย
แล้วจริงจริง
รู้ว่ามัน
เฮ้ยเฮ้ย
เลมเลมจริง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 
เป็นใครอ่ะแท็กสามคันกับเงินสามสิบล้านกันนั่นแหละ
ตลกอ่ะคิดว่าตัวเองเป็นแจ็คกี้เหรอไงฮะ
เฮ้ย
อ๋อ <laughs> ซ้อมซ้อมเลย
เฮ้ยเฮ้ยแต่หน้าเขาคุ้นๆน่ะนายมีนี่ด้วยอ่ะนายอุ้ยหมวกบังหน้า
รถใครครับพี่ขอโทษนะครับ
หมวกบังหน้า
นี่นี่
ฮะขอโทษเรื่องอะไรครับ
อืมเขาดูไม่ค่อยอยาก
เนี่ยรถใครไม่รู้ครับเมื่อกี้ผม
อ๋อไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเขาไม่มีเจ้าของแล้วเจ้าของไปแล้ว
เฮ้ยใช่เลย
โอเคครับ
พี่กระถินเขามีเขามีไอเนี่ยแมงมุมตรงแก้มเหมือนไอหวังเลยอ่ะ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวผมก็หวังปี้ไม่ได้เป็นอะไรกันครับ
เอารู้จักหวังปี้ด้วย
รู้ดิ
เรมใช่ใช่ขอไปไปไปแยกแยกดีกว่าเรมแยกดีกว่า
บินดีกว่าพี่เลมจะเข้ามาอีกหรือเปล่าคะ
ไม่รู้จักก็รู้จัก
อ๋อ
พี่แดมเข้ามาอีกหรือเปล่า
เดี๋ยวได้ เดี๋ยวผมแวะไปที่นู่นก่อนไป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 ขอแบบว่าใบเกตคุณพ่อครับ
พี่กระถินจะเข้ามาดูดวงหรือเปล่า
แต่ว่าแม่หมอไม่มาสักทีอะ
คุณพ่อคือ
คุณพ่อคุณพ่อคือน้าเบิร์ดครับลูกบุญธรรมน้าเบิร์ดครับ
โอ้โห
อ๋อ
อ๋อตอนถึงตอนนี้ยังเปิดไม่หยุดเลยครับ
รวย
ใช่ครับแต่แต่ไอจุกเมื่อวานเปิดได้รถเลยนะแป๊บแป๊บเดียวอ่ะ
<laughs> ตอนนี้น้ายังเปิดไม่หยุดเลยอะ
ไปเดินเล่นเหรอคะที่นู่นอ่ะ
ใช่ครับจะไปขึ้นอาวุธไว้ครับพอได้ทำอะไรอยู่
อืม
ใช่ แต่เดือดมากเลยอ่ะที่นู่นแบบเข้าไปวันสองวันแรกก็เขาก็อุ้มกันไม่หยุดเลยอ่ะ
โอ้โห
อันเขาตีกันค่ะ
ใช่เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมพิมพ์
พี่กระถินจะกลับนู่นเลยเปล่าหรือว่ายังไง
เดี๋ยวผมพิมพ์คำสั่งลบรถกันครับ
ได้หมดค่ะพี่เลม
สามสองหนึ่ง
พี่เลมเอาไงดีคะ
เฮ้ยของจริงจัดดิ
ไม่
เฮ้ย
นิ้วก็ลบ
ไม่มันเป็นของเมือง
เฮ้ยมันยังเหลือมันยังเหลือคันนึง
อันนั้นน่าจะบั๊กละทรงนั้นอะ
เอาไงนะพี่กระถินสรุปกลับ
ออกได้แล้วอะ
กลับนู่นเลยไหม
พี่เลมว่าไงอะอยู่ต่อหรือว่ากลับคะ
ไม่ถ้าถ้าไม่ได้ดูดวงแล้วก็เดี๋ยวกลับเลยก็ได้เพราะบอกพี่บิลลี่แล้วเดี๋ยวพี่บิลลี่จะได้ไป
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะแวะเข้าไปไปแวะเข้าไปแป๊บนึงอะไปเนี่ย
ปะงั้นเราก็เข้าที่
ไปแลกใบเกต
ป่ะ
นู่นก็ได้ค่ะ
อ๋อโอเคครับ
โอเคครับ
แต่
ไปเจอกันที่นู่นก็ได้ค่ะ
โอเคครับ ได้ครับเดี๋ยวขอไปเอาน้ำ oc ครับเจอกันครับ
โอเคครับ
โอเคครับ
ครับชื่อโอเลี้ยงนะครับอย่าลืมนะครับ ดาราค่ายจุกกู้โอเลี้ยง
โอ้ย
ออกซิงเกิลด้วยนะออกเดี๋ยวออกซิงเกิล
รู้เปล่าว่าค่ายจุกู้นี่โด่งดังในเรื่องความเหม็นนะ
โอเค
โอ้ยโอ้ยโอ้โห
โหไม่ค่อยได้อาบน้ำอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่
จุกจำไว้นะครับอัลบั้มจุกเลี้ยงครับ
อ๋อชุบเลี้ยง
จุกเป็นมากับจุกกู้กับโอเลี้ยงครับเป็นจุกเลี้ยงครับ
อ๋อจุกเลี้ยง
ใช่ครับใช่
ปะอามปะ
ไปไปไปไว้เจอกันครับเจอกันครับ
ครับผมเจอกันครับเจอกันครับ